รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดีวันนี้นำเรื่องราวดีๆของสุภาพสตรีที่เป็นแบบอย่าง ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะใครที่คิดว่าชีวิตตัวเองยากลำบาก ใครที่คิดว่าเสียพ่อไปเสียแม่ไป นะครับ ชีวิตของคนเรากว่าจะดีได้ คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากมายไม่ว่าจะทางภาคธุรกิจหรือจะเป็นราชการหรือการเมืองก็สุดแท้แต่วิถีชีวิตของแต่ละคน ล้วนแล้วไม่ง่ายนักในการเริ่มต้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากประธานบริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิส จำกัดประธานบริษัทกำแพงเพชรคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัดประธานบริษัทรักษาความปลอดภัยสิทธิรัตน์จำกัด แล้วก็ท่านเป็นนายกสมาคมสหพันธ์ธุรกิจรักษาความปลอดภัย ประธานสภานายจ้างบริการไทยและท่านเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยและอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานก็คือคุณสิทธิรัตน์ โหตระไวศยะสวัสดีครับคุณสิทธิรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับวันนี้ให้เกียรติแก่รายการ นะกว่าที่จะนัดคิวกันได้ก็ไม่ง่ายนักนะครับ ตอนนี้เนี่ย ธุรกิจอยู่ทั่วประเทศหรือเปล่าครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะแต่ว่าก่อนที่จะรู้ว่าทำธุรกิจในรายละเอียดกว่าจะมาถึงวันนี้ยังไงเนี่ย บางที คนก็อยากจะรู้เป็นคนที่มีพื้นเพถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ
เป็นคนอุบล
อยู่ ค่ะอยู่อำเภอวารินชำราบ
อ๋ออยู่วารินชำราบ
ค่ะ
แสดงว่าอีสานนี่ก็ยังพูดได้อยู่
ได้ค่ะ
ว่าอีสานนี่ยังครับคนอุบลราชธานีนี่ว่าน้ำ ได้อยู่ครับ
ค่ะ ก็
นี่
สวัสดีค่ะ อยากให้คนอีสาน มีความมุ่งมั่น คนอีสาน มีอนาคตมีความทัดเทียมค่ะ เท่าที่ผ่านมาคนอีสานเนี่ยจะ มีสิ่งที่ เป็นเอกลักษณ์คือมีความอดทนค่ะ ค่ะ
และก็คนอีสานมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงประเทศเหตุงานเหตุการณ์อยู่ทั่วประเทศแม่นบ่
แมนค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ไตเติ้ลที่จะทักทายกันพี่น้องชาวอีสานแต่จริงๆแล้ว งานของท่านก็อยู่ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ เป็นคนพื้นเพอยู่อุบล
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรครับ
ก็เดิมคุณพ่อก็เป็นคนที่มีฐานะเป็นคหบดี มีธุรกิจมีโรงงานน้ำตาล ของจังหวัดอุบล
อ๋อ
แต่ว่า เผอิญว่า ดิฉันกับน้องๆเนี่ย เป็นลูกของคุณแม่คือคุณพ่อมีภรรยาหลายคน ก็
หลายคน
ค่ะ
คนที่เท่าไหร่ฮะคุณแม่เนี่ยเป็นภรรยาคนที่เท่าไหร่
<laughs> คนที่3ค่ะ
อ๋อมีพี่น้องร่วมกันกี่คนครับ
5 คนค่ะ
5 คนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ก็ คุณพ่อเสียในขณะที่พวกเรายังเล็กอยู่
อ๋อ
แล้วก็ท่านก็ ประสบความ ล้มเหลวในบั้นปลายของชีวิต พอสมควร
ล้มเหลวหมายถึงธุรกิจล้มด้วยปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณแม่ก็เลยต้องมาประกอบอาชีพเกษตรกร
อ๋อ
เลี้ยงดูพวกเรา
อ๋อแต่ก่อนคุณพ่อเสียเนี่ยได้มีโอกาสได้ดูแลคุณพ่อยังไงบ้างไหมครับ
ก็ได้ดูแลคือก่อนคุณพ่อเสียเนี่ย ไปอยู่กับคุณพ่อ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นก็มีลูกเล็กๆอยู่ ก็พาลูกไปอยู่กับคุณพ่อแล้ว
หมายถึงว่าหลานคุณตาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีกี่คนครับ
ก็มี ดิฉันมีลูก3 คน
ลูกสาม
ค่ะ
เป็นสาวหมดเลย
ผู้หญิงหมดค่ะ
อ๋อลูกเป็นหญิงหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็พาลูกไปดูแลคุณตา
ค่ะคือไปอยู่กับคุณพ่อณเวลานั้นก็เหมือนกับว่าคุณพ่อก็เริ่มป่วย
อ่า อ่า
พอคุณพ่อป่วยหนักไปอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
คุณแม่แล้วก็ สามีคือแฟนก็เป็นคนไปเฝ้าเราก็
อ๋อ
ดูแลอยู่ทางบ้าน
เรียกว่าทั้งลูกเขยทั้งหลานตาก็ไปช่วยกันดูแลว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ แล้ว คุณพ่อก็ เสียไป
ใช่ค่ะ
ธุรกิจก็ล้ม
ค่ะ
ไม่มีคนดูแล
ก็คือ มันจะ คือล้มก็ล้มในส่วนของคุณพ่อแต่ว่าในส่วนของพี่ๆเขาก็ไม่ล้มละค่ะเขาโตแล้วเขาก็ทำธุรกิจที่
อ๋อ อ๋อ
มีฐานะแต่ว่าเรา
อ่า
ยังเด็กอยู่แล้วก็เราก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรที่เป็นส่วนตัว
อืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆก็มาประกอบอาชีพเกษตร
ครับ อ่า
แล้วตอนหลังมา ทางแฟนก็เสีย
อ่าเป็นอะไรฮะ
ก็ ป่วย
ป่วยเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้หลังจากคุณพ่อเสียแล้วเนี่ยและสามีของพี่สิทธิรัตน์เนี่ยเสียเนี่ยกี่ปีครับหลังจากนั้น
เสีย ค่ะ ตั้งแต่ปี 2513 คุณพ่อเสียแล้วก็ 2520 แฟนก็เสีย
อ๋อ 7 ปีต่อมา
ค่ะ
ครับ
พอแฟนเสียปี 2523 ประมาณนั้น
ก็ลำบากซ้ำเข้าไปอีก
ก็เลยตัดสินใจ เสี่ยงโชคเดินทางเข้ากรุงเทพ
มากรุงเทพ
ใช่ค่ะ
พาลูกมาด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าฝากลูกให้แม่เลี้ยง
ฝากให้แม่และก็ญาติดูให้
ก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางมาสู้ชีวิตใหม่ในกรุงเทพเนี่ย สั่งเสียบอกที่บ้านว่ายังไง
ก็คือมันไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะว่าลูก3คน เราก็ไม่อยากให้ลูกมี ความเป็นอยู่ คือ ไม่มีการศึกษา
ไม่ให้ลูกลำบากว่างั้นเถอะนะ
ไม่มีอนาคต
มากรุงเทพยังไงครับขึ้นรถไฟมาหรือว่ามารถแดงหรือว่ารถ ยังไง
คุณแม่ให้เงินค่ารถมาก็ ขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
ครับ
ก็ เหลือเงินจากค่า รถแล้ว 250 บาท
เหลือเงิน250 บาท
ค่ะ
มาเรียกว่ามาตายเอาดาบหน้าว่างั้นเถอะลงที่หัวลำโพง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไปทำงานอะไรที่ไหนครับหางานยังไง
ก็ไปพักอยู่กับญาติพักหนึ่ง
อ่า อ่า
ญาติก็ บอกว่า เธอควรจะไปช่วยตัวเองดีไหม
รู้สึกว่าพูดแบบนี้คือไม่อยากให้อยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะเหมือนเป็นภาระ
อ๋อ อ๋ออยู่นานไหมล่ะที่เป็นภาระเขานะ
ก็ ประมาณไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนนี่นะ
ค่ะ
ก็ต้องเชิญไปหาที่อยู่ใหม่ได้แล้ว
ค่ะ
ครับเอาแล้วจัดการกับชีวิตยังไงต่อ
ก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็เขาให้เงิน จำไม่ได้ว่าเป็นประมาณสักไม่เกิน500
อ่า
ก็ได้เงินจำนวนนั้นแล้วก็ออกเดินทาง หางาน
อืม
ก็มุ่งมั่นว่าเราต้องหางานที่มีที่พักพร้อม
หางานยังไงครับเพื่อนติดต่อหรือต้องเดินหาตามป้ายโฆษณาแบบที่ทางพี่น้อง อีสานโดยทั่วไปที่เดินหางานประมาณนั้น
ก็เดิน เดินเดินหาแล้วก็มองตามป้ายที่ประกาศรับสมัครงาน
<laughs>
ก็ไปเจอป้ายรับสมัครพนักงาน ตัดเย็บเสื้อผ้า
อ่า
ของร้านแอนนาที่สุขุมวิท
ตอนนั้นที่ว่ามาที่ร้านเย็บผ้านี่เริ่มต้นเลยก็เขาให้ทำอะไรบ้าง
ก็คือรับจ้างเย็บเป็นตัว
อ๋อ
ค่ะ เขาให้ค่าเย็บเป็นชุดแบบชุดละ15 บาท แต่ก็ยังไม่พอส่งไปให้ลูกเพราะว่าฝากลูกไว้กับ
อ๋อ อืม
ยาย แล้วก็กับญาติ
ทั้งเลี้ยงต้องเลี้ยงยายเลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยนะ
ยายเนี่ยเขาก็มีแม่ แล้วก็ ญาติเลี้ยงอยู่แต่ว่าเราเอาลูกเราไปไว้กับญาติกับยาย
ไปเป็นภาระเพิ่มกันอีก
เราก็ต้องส่งให้
อ่า
พอเราส่งไปน้อย ลูกๆของคุณยายก็บ่น
อ่า
ก็เลยคิดว่าต้องหาช่องทางใหม่แล้วหลังจากนั้นมาพอมีหนังสือเขาเชิญเราก็ลาออกไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์
อ่า อ่า
พอไปสัมภาษณ์เนี่ย ก็เป็นไปเจองานสองอย่าง
ครับ
งานหนึ่งเป็นบริษัทที่อิเล็กโทรลัก
ครับ
แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งชื่อบริษัทแมนเทดเคมิคอนสมัยก่อน
ครับ อ๋อ
อยู่ตอกพุทธโอสถ
ขายน้ำยาเคมี
ขายน้ำยาพวกทำความสะอาด
ตกลงเลือกบริษัทไหนครับ
เลือกบริษัทแมนเทดค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับอยู่โรงงานเย็บผ้า ร้านเย็บผ้า แต่ว่าหางานใหม่ไปด้วยเพราะรายได้ไม่พอวันละ15 บาทหรือ2วัน15 บาทนั้นก็ไม่ไหวได้งานใหม่แล้วแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อที่นั่นพักสักครู่หนึ่งครับ
เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย
ร้านอาหารครัวคุณนาย สะดวกสบายได้บรรยากาศธรรมชาติ มีอาหารหลากหลาย รสชาติโดนใจ ปรุงจากอาหารสดทุกวัน ที่ตั้งใกล้ทางต่างระดับบางปะอินขาเข้ากรุงเทพ มีเครื่องหมายป้ายสีส้ม JC
เทียนซุ่นคลินิก คลินิกแพทย์แผนจีน ทำการรักษาด้วยแพทย์แผนจีนผู้เชี่ยวชาญ ผสมผสานระหว่างแพทย์แผนโบราณ เครื่องมือทันสมัย สะอาดปลอดภัย และยาจีนที่ได้คุณภาพ เทียนซุ่นคลินิก ชั้น 2 อาคารลาดพร้าว ซอยลาดพร้าว 25
เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี ด้วยประสบการณ์ 20 ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า 2,000 คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี
เที่ยวหาดใหญ่อย่าลืมปลายตะวันรีสอร์ทนะคะ
เลือกความสะอาด เลือกความปลอดภัย เลือกบริษัทรักษาความปลอดภัย เอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด ความสะอาด คือสิ่งการันตีคุณภาพของเรา
เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี ด้วยประสบการณ์ 20 ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า 2,000 คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับประธานบริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสประธานบริษัทกำแพงเพชรคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัดบริษัทรักษาความปลอดภัยสิทธิรัตน์จำกัดและเป็นนายกสมาคมสหพันธ์ธุรกิจรักษาความปลอดภัย เป็นประธานสภานายจ้างบริการไทยแล้วก็เป็นคณะกรรมการความปลอดภัยและอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเห็นชีวิตของท่านที่ได้เดินทางมาจากภาคอีสานเพราะว่าครอบครัวคุณพ่อนั้นเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตธุรกิจก็ล้ม แล้วก็ครอบครัวก็ยากลำบากแสนสาหัสเลยนะครับต้องฝากลูกสาว3คนไว้กับคุณยาย คุณยายก็มีแม่ของคุณยายอีกที่ต้องดูแล และวันนี้ เรากำลังอยู่ที่ จุดที่บอกว่ากำลังได้ทำงานที่บริษัทแมนเทรด
ค่ะ
บริษัทนี้ขายน้ำยาเคมีใช่ไหมครับ
ขายน้ำยาแล้วก็รับเหมาทำความสะอาดด้วย
ขายน้ำยาเคมี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รับเหมาทำความสะอาดด้วย
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยเขาให้ทำตำแหน่งอะไรมีรายได้วันละเท่าไหร่
เป็นพนักงานขาย
ครับ
ค่ะ ก็ออกไปติดต่อ
เป็นเหมือนกับเซลล์แล้วได้พื้นฐานการเซลล์มาจากไหนหรือว่าลุยไปเลย
ค่ะ ในอดีตก่อนที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ครับ
เคยทำงานทำการตลาดของบริษัทยาคู
อ๋อก็เลยได้พื้นฐานจากยาคูมา
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณยาคูด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่า พอมาทำเราไม่รู้เราก็ต้องอาศัยว่าเราก็มาแต่เช้าแล้วก็มาเปิดเยลโล่ เพื่อที่จะดูว่าเราจะไปที่ไหน
เปิด Yellow Pages สมุดโทรศัพท์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มีที่มีพื้นฐานไปในส่วนราชการเพราะว่าเราไม่รู้จักที่ไหนเลยเราก็ไปตรงนี้
อ่า
ในสมุดเยลโล่เขาจะเขียนเอาไว้ว่า
อ่า
ฝ่ายจัดซื้อหรือแผนกจัดซื้ออะไรเงี้ยเราก็จะจดเบอร์โทรอันนั้นไว้
อ๋อ ครับ
แล้วก็โทรไป ว่าเราจะไปขอพบ
ครับ
ทำมาสักระยะหนึ่ง ทางก็มีบริษัทประเภทเดียวกัน เขารู้จักโดยที่เขาเห็นเรามีนามบัตรอยู่ที่ลูกค้าเยอะแยะ
อ่า
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะคนคนนี้ ทำไม ไปเก่งจังขยันจังประมาณนั้น
ครับ
เขาก็เลยโทรมาทำเหมือนว่าสนใจจะซื้อน้ำยา
อ่า
แล้วก็เชิญเราไปคุยพอคุยเสร็จเขาก็เลยบอกว่าสนใจจะมาอยู่กับเขาไหม
อ่า อ่า
เขาจะซื้อ รถมอเตอร์ไซค์ให้เป็นพาหนะ
อ่า ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเราก็คุยกับทางบริษัทใหม่
อ่า อ่า
ที่มาชวนเรา
ครับ
คือเขาก็ให้ผลประโยชน์เรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรสูงขึ้น
ครับ
นะฮะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าบริษัทเดิมที่เราทำอยู่เนี่ย เรากินเงินเดือนเขาเขามีบุญคุณกับเรา
อ่า ครับ
เราก็บอกกับนายจ้างคนใหม่ว่าถ้าเราตัดสินใจไปอยู่ด้วย
อ่า
คุณอย่ามากดดันให้ฉันหาลูกค้าเดิมๆฉันค่ะคืออย่ามากดดันว่าต้องไปเจาะเอาลูกค้ารายนั้นรายนี้ที่เราเคยทำเอาไว้
สร้างเป้า อะไรเงี้ย อืม อืม
กับบริษัทเดิม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไม่ไปเราทำให้ไม่ได้
ครับ อืม
แต่เราพร้อมที่จะหาลูกค้าใหม่ให้เขาได้
อ่า ครับ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม ก็อยู่กับบริษัทใหม่ นานไหม
ก็อยู่มาอีกประมาณ6 เดือน
6 เดือน
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เราก็ ใช้วิธีว่าเก็บออมแล้วก็เก็บเงินรางวัล
อ่า อ่า
ที่ได้จากการทำเป้า
ครับ
แล้วช่วงที่เราทำการตลาด
ครับ
เราก็พยายามที่จะเรียนรู้
ครับ
ว่างานด้านนี้ทำยังไงแบบไหน
อ่า
โดยที่เราจะเป็นจิตอาสาเวลาเขามีงานที่ไหน
อ่า อ่า
เราก็จะไป นอกจากจะได้เงินบ้าง
อ่า
เราก็ได้ความรู้ด้วย
อ่า
เพื่อที่จะได้เงินส่งไปให้ลูกให้เยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ความรู้เราก็ได้เก็บสะสมเอาไว้
อ๋อสรุปว่าความรู้ประสบการณ์ทุนรอนบ้าง
ค่ะ
เปิดบริษัทเองแล้วสิถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเปิดบริษัทแรกชื่ออะไรครับ
บริษัทเอเชียคลีนนิ่งซัพพลาย
อ๋อเอเชียคลีนนิ่งซัพพลายก่อน
เป็นหจก.ก่อนค่ะ
อ๋อห้างหุ้นส่วนจำกัดนะ
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งมากลายเป็นเอเชียคลีนนิ่งจำกัด
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหจก.เอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิส
อ๋อเซอร์วิสครับ
ค่ะ แล้วพอปี 2558 มีเรื่องของพรบ
ครับ อ่า
เขาให้แปลงเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยเพราะว่าหลังจากที่เราทำเรื่องคลีนนิ่ง
อ๋อ ครับ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เมื่อประมาณปี
ครับ
2529 เขา เลิกจ้างรปภ.ของการรถไฟเองแต่จ้างเอกชน
อ่า อ๋อก็เลยไปประมูลงานได้
ใช่ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ จากหจกเอเชียคลีนนิ่ง
ฮะ
จนมาเป็นเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัดแล้วก็แตกลายมาอีกหลายบริษัทเมื่อสักครู่นี้กี่ปีแล้วครับ
37 38 ปี
38 ปี
ค่ะ
ตอนนี้พี่สิทธิรัตน์มีลูกน้องกี่คนครับพนักงานทั้งหมดเลย
ประมาณ 3,000 กว่าคนค่ะ
3,000 กว่าคน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีงานเพิ่มขึ้นเฉพาะงานราชการอย่างเดียวใช่ไหมครับตอนนี้
เอกชนก็มีค่ะ
เอกชนก็มี
ค่ะ
ดูแลที่สนามบิน
ที่สนามบินอุตภเปาแล้วก็ที่สนามบินหาดใหญ่ ค่ะ
ครับ และสถานีรถไฟในอดีต
แล้วก็ของการรถไฟนี่เราจะดูแลทั่วประเทศค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
มีพนักงานมาจากชีวิตในวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย บริษัทเจริญเติบโตเนี่ย เพราะอะไรครับที่เป็นจุดที่ทำให้เติบโตเกี่ยวกับลูกค้า
คือกับลูกค้าเนี่ย เราจะให้ใจ
ให้ใจเอาใจเขามาใส่ใจเรา
คือเรามีความจริงใจกับลูกค้า
ครับ
เรามีความที่ ทำทุกอย่าง
ให้ลูกค้ามีความสุข
ที่ไม่เกินความสามารถเนี่ยให้เป็นที่พึงพอใจของลูกค้า
ไม่ว่าลูกค้าจะโวยวายอย่างไรก็แล้วแต่อดทนแล้วก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ดูแลเขาอย่างดี
ใช่ค่ะ
แล้วแน่นอนว่าปกครองคนหลายพันคนก็ไม่ง่ายแล้วการดูแลลูกน้องล่ะครับ
คือการดูแลลูกน้องเนี่ย ดิฉันจะมองว่าในอดีตเราเคยลำบาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อลูกน้องมาอยู่กับเรา สิ่งที่เราเคยลำบากเนี่ยเราพยายามที่จะไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกน้องเรา ค่ะ
หมายความว่าไม่เอา สภาพที่ผิดพลาดหรือว่าล้มเหลวหรือลำบากยังไงก็แล้วแต่ อย่ามาเป็นภาระให้กับลูกน้องเราให้ลูกน้องเราได้รับการดูแลอย่างดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับใน1 นาทีสุดท้ายเนี่ยอยากจะขอบคุณอะไรใครแล้วก็ให้ข้อคิดแก่ท่านผู้ชมยังไงเชิญเลยครับ
ก็ อยากจะ ขอบคุณ พ่อคุณพ่อ กับแม่ คือแม้ในชีวิต จะไม่ได้รับสมบัติอะไรจาก พ่อ แต่ก็ได้ มันสมอง ได้ความอดทน จากคุณพ่อ นั่นคือสิ่งที่พ่อให้ แล้วก็อยากจะขอบคุณแม่ ที่แม่สอนให้เราเป็นคนที่ให้อภัยคน ไม่เอาเปรียบใคร เพราะฉะนั้นเมื่อในชีวิตเราเรามีความอดทน มีความเสียสละมีเมตตามีคุณธรรมชีวิตก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ โดยที่ ความสุขอยู่ที่การได้เป็นผู้ให้ แล้วก็ ทำเพื่อส่วนรวม และก็อยากจะขอบคุณ เพื่อนๆ ที่เคยช่วยเหลือเมื่อยามลำบาก คือเวลานั้นเราลำบากมากเช้าเราไม่ได้ทานข้าวเราต้องไปทำงานเลยเพราะเราไม่มีเงินมีแค่เงินที่ติดมือเพื่อที่จะเป็นค่ารถเมล์ เราต้อง ไปกดน้ำที่เป็นถังน้ำ ดื่มน้ำเหมือนกับ
ประทังความหิว
ค่ะเหมือนกับเอาน้ำลูบท้องไว้อย่างนั้นน่ะแล้วพอมาเย็นเนี่ยเราก็จะได้เพื่อนที่ไปทำงานอยู่ที่สะพานปลาเป็นแม่บ้านเขาก็จะเก็บกับข้าวที่เหลือจากหลงจู้เขาทานกันเนี่ยมาให้เรา เราก็ได้กินข้าวอันนั้นน่ะในมื้อเย็นแล้วก็ บางทีก็ถึงเช้าเราก็อุ่นเอาไว้แล้วก็ได้กินอีก
นี่ก็เพราะเพื่อน
ค่ะคือการมีเพื่อนที่ดีเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดบางครั้ง เพื่อน กับญาติเนี่ย ก็ไม่ต่างกัน เพื่อนที่เข้าใจเพื่อนที่รักเนี่ย ก็เหมือนญาติคนหนึ่งค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็ ชัดเจนนะครับตั้งแต่ต้นจนจบมีคำตอบอยู่ในตัวเองเชื่อว่าเรื่องราวของคุณสิทธิรัตน์ โหตระไวศยะ น่าจะเป็นจุดสะท้อนอะไรต่างๆหลายอย่างที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมนะครับขอให้ทุกคนสู้ชีวิตต่อไปไม่ว่าท่านจะลำบากน้อยกว่าหรือมากกว่านี้ท่านชนะอย่างแน่นอนวันนี้นัดพบคนดีขอบคุณคุณสิทธิรัตน์มากครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ดีค่ะ
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
ขอบคุณในหลวงครับที่ได้สัญชาติไทยอยู่เมืองไทยได้ครับ
ขอบคุณพระเจ้าแผ่นดิน
อ่า
ก็มันก็ขอบคุณที่พ่อแม่ให้ชีวิตเรา
อ่า